One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะราศีตุลวันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะมาดูดวงความรักให้กับราศีตุลที่เป็นโสดนะคะมาดูกันว่าคนที่เกิดในราศีตุลที่เป็นโสดความรักในเดือนพฤศจิกายนพ.ศ. 2564 จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะมาดูกันเลยนะคะราศีตุลที่เป็นโสดความรักของคุณในเดือนพฤศจิกายนค่ะดูเหมือนว่าคุณจะรู้สึกเหมือนมีคู่รักที่ดีหวานคุณรู้สึกว่านี่แหละคือความรักที่คุณอยากได้มานานคู่รักคนรักคุณรู้สึกเหมือนคุณอยากทำตัวเป็นคนรักของเขาเขาทำตัวเหมือนเป็นคนรักของคุณต่างฝ่ายต่างโหยหาซึ่งกันและกันดูดดื่มหวานชื่นมากในเดือนพฤศจิกายน เอาเป็นว่า คุณยังไม่ได้เป็นแฟนนะแต่คุณเนี่ย ประพฤติตัวเหมือนเป็นแฟนกันแล้วทั้งๆที่คุณยังโสดอยู่คุณกับเขาทำตัวเหมือนเป็นแฟนกันแล้วนะแล้วก็เอาอกเอาใจกันดีมากๆดูเหมือนมันจะรวดเร็วมากด้วยนะคะอ่ะเอาเป็นว่าคุณมีใครบางคนที่เหมือนเป็นแฟนเหมือนเป็นคนรู้ใจแล้วก็คุณกำลังในเดือนนี้มันคือแบบโหยหากันแบบสุดๆเอาอกเอาใจกันดูแลซึ่งกันและกันสุดๆเรียกได้ว่าหวานสุดๆคือไพ่คู่รักที่ดีที่สุดไพ่2ถ้วยกับ The Devil เนี่ยมาอยู่ใกล้กัน แล้วแถมไพ่บทสรุปนะยังเป็นไพ่7ถ้วยซึ่งแปลว่าการเปย์คือเอาอกเอาใจดูแลคือมันเหมือนคนที่เป็นคนรักกันแล้วมันเป็นเดือนที่ เรียกว่า มันจะหวานจนควบคุมตัวเองไม่อยู่จากที่ไม่คิดจะมีแฟนก็อาจจะมีแฟนเดือนนี้แหละแต่คุณจะเปิดเผยสถานะหรือเปล่านั้นต้องรอดูนะแต่ว่าเดือนนี้มีแนวโน้มนะคะให้ระวังละกันระวังเผลอตัวเผลอใจไปมีความรัก เสมือนเป็นแฟนกันแล้วว่าอย่างนั้นเถอะนะคะแต่อยู่ๆคุณก็รู้สึกว่าอยากจะหยุดพักซะอย่างนั้นในเรื่องรัก เรื่องนี้ ในหนังสือเล่มนี้มันเพิ่งเปิดแล้วคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยหรือจะหยุดพักดีวะหรือจะไม่คบดีวะอันเนี้ยในใจคุณมันรู้สึกแบบนี้อยู่ๆคุณก็รู้สึกว่าอารมณ์คุณขึ้นขึ้นลงลงควบคุมไม่ได้เกิดความหงุดหงิดขึ้นมาอะไรแบบเนี้ยไม่เขาหงุดหงิดก็คุณหงุดหงิดอยู่ๆก็มีแบบอารมณ์เสียอารมณ์ร้ายใส่กันทั้งๆที่จริงๆโดยปกติหวานดูดดื่ม เรียกได้ว่าโหยหากันสุดๆในเดือนนี้อะ เขาคนนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรถึงทำให้ความรักของคุณมันเติมเต็มคล้ายกับมีแฟนได้ขนาดนี้นะคะคุณยังโสดแต่ว่าสถานการณ์มันพาไปเหมือนกับเราเป็นแฟนกันไปแล้วอะไรประมาณนี้ประมาณนั้นนะคะอ่ะ คนคนนั้นที่เข้ามาสานความสัมพันธ์กับราศีตุลในเดือนพฤศจิกายนเขามีลักษณะเป็นอย่างไรคะ เขาอาจจะเป็นคนราศีเมษนะซึ่งราศีเมษก็ร้อนแรงนะคะในเรื่องของเรื่องทางเพศ ต้องพูดแบบนี้นะว่าเขาค่อนข้างร้อนแรงในเรื่องทางเพศคุณก็เลยแบบว่าทำตัวหวานซึ้งดูดดื่มโหยหากันแบบสุดๆหรือไม่นะเขาก็อาจจะเป็น The World ซึ่ง The World เนี่ยมันแปลว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถดีการศึกษาดีแล้วแถมไพ่เนี่ย The Emperor นะยังหมายถึงคนที่ถ้าเขาไม่ใช่ราศีเมษเขาอาจจะเป็นคนที่ อายุมากกว่าคุณประมาณ10ปีแต่ถ้าไม่ใช่แบบนั้นแปลว่าเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติและถ้าไม่ใช่แบบนั้นอีกแปลว่าเขามีอาชีพการงานที่เกี่ยวกับการปกครอง ประมาณนี้นะคะอ่ะเขาอาจจะเป็นใครแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะ The World มันแปลว่าเขาค่อนข้างที่จะเหมือนฝันเหมือนฝันในที่นี้คือเขาเป็นคนที่ดี พร้อมในแบบที่คุณจินตนาการไว้ถ้าคุณจะมีแฟนคุณอยากมีแฟนแบบเนี้ยแล้วเขาอ่ะก็เป็นคนคนนั้นมันทำให้คุณรู้สึกเหมือนเจอคนที่ใช่เจอคนที่เป็นพรหมลิขิตเป็นคู่ที่น่าจะเป็นคู่ที่น่าจะเหมือนกับคนรักที่ฝันและรอมานาน ประมาณนี้เลยรู้สึกเดือนที่แล้วอ่ะเพิ่งเริ่มต้นเจอใครบางคนที่เหมือนเป็นคู่กันเป็นคู่แท้นะถ้าย้อนดูไปเดือนที่แล้วของราศีตุลที่เป็นโสดอ่ะเดือนนี้ดูเหมือนน่าจะสานต่อความสัมพันธ์กันนะเพราะว่าความสัมพันธ์ของเขากับคุณเนี่ยมี7ถ้วยเข้ามาด้วยเขารู้สึกว่าเขาอยากเอาอกเอาใจเขาอยากดูแลคุณคุณอยากได้อะไรเขาจะหาให้เขาค่อนข้างเป็นคนที่ดูเหมือนเจ้าชู้เขาเป็นคนที่แบบว่าถ้าเป็นผู้ชายเขาก็จะดูแบบมีเสน่ห์ผู้หญิงอยากเข้าหาถ้าคุณเป็นผู้หญิงถ้าเขาเป็นผู้หญิงนะเขาก็จะดูเป็นคนที่อ่อยเก่งเล่นหูเล่นตาเก่งอ่อยเหยื่อเก่งอะไรประมาณนี้ลักษณะของเขาเป็นอย่างนี้แต่อย่างไรก็ตามตัวเขาเองเขายังเอาหัวใจไว้ที่เขาอยู่ในบางครั้งคุณยังรู้สึกว่าเฮ้ยเขายังไม่ได้รักเราทั้งหมดเขายังรักตัวเองมากกว่าที่จะรักเรานี่คือสิ่งที่เราแอบรู้สึกหรือเขาเองอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะขี้งกก็เป็นไปได้นะขี้งกแต่เอาใจเราอะประมาณนี้นะคะอ่ะสรุปง่ายๆก็คืออย่างที่บอกมาอาจจะเป็นชาวต่างชาติอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าแต่เขาดีพร้อมทุกอย่างการศึกษาทรัพย์สินเงินทองหรือไม่ถ้าไม่ใช่สิ่งพวกนี้ก็คือเขาเป็นเหมือนผู้ชายหรือผู้หญิงในฝันที่คุณฝันมานานและแถมเขามีเสน่ห์มากๆเลยแต่ติดตรงที่ว่าในบางมุมคุณยังรู้สึกว่าเขารักตัวเองมากกว่ารักคุณแค่นั้นเองนะคะโอเค งั้นมาดูกันต่อค่ะว่า คนคนนั้นที่เข้ามาเนี่ยเขาชอบอะไรในตัวของราศีตุลนะคะคนคนนั้นที่เข้ามาในเดือนพฤศจิกายนเขาชอบอะไรในราศีตุลในตัวของราศีตุลที่เป็นโสดเขาชอบที่คุณเป็นเหมือนคนที่มีความสุขคุณเป็นเหมือนเด็กคุณทำให้เขายิ้มได้คุณค่อนข้างมีความสุขกับตัวเองคุณทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเขาชอบเวลาที่คุณติดต่อไปเขาแอบชอบนะเวลาที่คุณนอยๆรู้สึกอยากหนีไปโวยวาย เขาชอบที่คุณโวยวายทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันถล่มทลายแล้วก็แอบนอยแต่พอทำอย่างนั้นไปเสร็จทำทุกสิ่งทุกอย่างแบบนี้เสร็จก็มาเหมือนรอดูว่าจะเป็นอย่างไรต่อ พอโวยวายไปแล้วแล้วก็มารอดูว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะทำยังไงคือไม่ได้คิดจะเดินหนีไปจริงๆแต่ขอให้โวยวายไว้ก่อนแต่ว่าด้วยลักษณะที่มันเป็นประมาณนี้แหละเหมือนกับคุณเป็นเด็กๆแบบเนี้ยเขาก็แอบชอบในโมเมนต์แบบนี้แต่ลึกๆในใจเขารู้แหละว่าคุณสามารถที่จะดูแลตัวเองได้แล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จแต่เขาชอบที่คุณน่ะแสดงออกแบบเด็กๆในเวลาที่อยู่กับเขา โอเคงั้นมาดูกันต่อค่ะว่าถ้าราศีตุลน่ะไม่อยากจะโสดแล้วอยากจะมีแฟนแล้วในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย จะต้องทำยังไงดูเหมือนเรื่องราวมันใกล้จะเป็นแฟนกันนะมันเพิ่งเริ่มต้นแต่มันโหยหากันมากเลยในเดือนนี้นะคะอ่ะมาดูกันต่อค่ะ ราศีตุลควรทำอย่างไรถึงจะได้ไม่โสดก็คืออยากมีแฟนแหละต้องทำยังไงในเดือนนี้ไพ่บอกแบบนี้ค่ะให้ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างไปตามพรหมลิขิตก่อนนะคะในเดือนนี้ไม่ต้องไปเร่งรัดอะไรมากปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดำเนินไปเรื่อยๆมันเป็นเรื่องของโชคชะตาพรหมลิขิตที่ทำให้คุณกับเขาได้มาเจอกันคุณแค่เพียงใช้ชีวิตโสดของคุณให้มีความสุขไปเรื่อยๆอย่างที่คุณเคยทำมาคุณยังรักอิสระอยู่คุณก็ทำตัวแบบนั้นไปมันไม่เป็นอะไรหรอกคุณยังอยากที่จะอ่อยคนนู้นคนนี้หรือว่าหว่านเสน่ห์หรือจะหว่านเสน่ห์กับเขาก็ได้ตลอดเลยคุณทำทุกอย่างที่มันเป็นธรรมชาติของคุณแต่อย่างหนึ่งที่คุณควรมีก็คือรู้จักง้อเขารู้จักเอาอกเอาใจเขาถ้าคุณง้อเขาเก่งๆเขาไม่น่าจะหลุดมือไปไหนไพ่บอกแบบนี้ดูเหมือนว่า ราศีตุลในช่วงเดือนพฤศจิกายนมีแนวโน้มนะคะว่าจะมีแฟนได้คือมีคนที่เหมือนกับแฟนแต่ยังไม่ใช่แฟนกันยังต้องการอิสระซึ่งกันและกันอยู่มันยังไม่ได้คุยกันอะมันยังไม่ได้คุยกันแต่มีคนที่คุยคือมันมีคนที่เหมือนแฟนแล้วแต่ยังไม่ได้คุยไม่เคลียร์กันว่าเราเป็นแฟนกันแค่นั้นเองนะคะอย่างไรก็ตามขอบคุณมากๆนะสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ขอบคุณค่ะ